สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้ก็พาพี่น้องมาย่างป่าค่ะพี่น้อง ก็มีคู่ใจก็คือเจ้าแบล็กกี้เนาะค่ะเนาะ เจ้าแบล็กกี้อยู่ไสล่ะ นี่ค่ะ เจ้าแบล็กกี้ก็ปล่อยตามฟรีสไตล์เนาะค่ะเนาะ เพราะว่าย่างในป่าบ่มีคนเนาะค่ะ แล้วก็ยาวกะได้มาเลาะเบิ่งเห็ดค่ะ สิไปแกงใส่หน่อไม้ค่ะพี่น้องมื้อนี้ค่ะ ก็มาพ้อเห็ดยาค่ะพี่น้อง มาเบิ่งนำกันเนาะค่ะเนาะ นี่จ้ะพี่น้อง เห็ดยาเนาะค่ะ เห็ดยาเบิร์กพอยลิงเนาะค่ะ ที่เพิ่นสิมักเกิดนำต้นเบิกเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เห็ดยาตัวนี้ก็เป็นเห็ดยาฆ่าเชื้อเนาะค่ะพี่น้อง ท่านใดเนาะค่ะ กำลังคีโมอยู่ หรือว่าอาจสิเป็นเชื้ออีหยังเนาะค่ะเนาะ ป้องกันได้หลายอย่างเนาะค่ะ อันนี้ก็เป็นความเชื่อของส่วนบุคคลเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าเหย้ากินเหย้ากะถือว่าโอเคเนาะค่ะเนาะ กะเหย้ากะไปต้มใส่เห็ดหลินจือ แล้วกะสิมีเห็ดหางไก่งวงเนาะค่ะ ที่เก็บไปของปีที่แล้วเนาะค่ะเนาะ แล้วกะรสชาติของเพิ่นก็สิมีรสชาติขมเนาะค่ะพี่น้อง ขม ขม ขมก็บ่ขมแฮงค่ะพี่น้อง ดอกอ่อนๆก็สามารถเอาไปแกงจืดใส่หมูได้เนาะค่ะเนาะ แทนมะระเนาะค่ะเนาะ แทนมะระ แต่ว่าเพิ่นก็ขมหลายกว่ามะระอยู่เด้อค่ะ เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วเขาเจ้าสิเอามะระหน่วยใหญ่เนาะค่ะ มะระใหญ่เนาะค่ะ ไปแกงเนาะค่ะเนาะ รสชาติเพิ่นขมคือกันกับมะระขี้นกเลยเนาะค่ะพี่น้อง จ้า เหย้าก็สิพาพี่น้องมาเก็บเนาะค่ะ เหย้าก็สิไปต้มชาดื่มเนาะค่ะ ผสมกับกาแฟเนาะค่ะเนาะ จ้าพี่น้อง เก็บนำกันเลยค่ะพี่น้องจ้า เหย้าก็สิเก็บเอาซะก่อนเนาะค่ะ เพิ่นก็มีหม่องเน่าเนาะค่ะ นี่หม่องเน่าก็สามารถไปเลือกเอาได้เนาะค่ะพี่น้อง ไปปาดอันเน่าออกเนาะค่ะ นี่ค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ เห็นบ่ เพิ่นสิเป็นลักษณะสีขาวๆจังซี่เนาะค่ะพี่น้องเนาะ เอาไปแกงจืดได้ค่ะ ดอกจังซี่ แต่ว่าเหย้าก็สิเอาซะก่อนเนาะค่ะพี่น้อง โอ้ตาย <laughs> โทษหลายๆค่ะ นี่ค่ะพี่น้อง ปีนี้มันแล้งค่ะพี่น้อง มันออกบ่ค่อยหลายเนาะ แต่ว่าปีที่แล้วนี่ได้หลายค่ะพี่น้อง มีแต่ดอกใหญ่ๆอ้วนๆเนาะค่ะ ปีนี้มันแล้งค่ะพี่น้องเนาะ มันแล้ง ช่วงหว่างหั้นมันแล้งแฮงเนาะค่ะ ช่วงหว่างตอนเห็ดเผิ้งหวานออกเนาะค่ะเนาะ ฝนกะหัวตะมาดีตอนช่วงท้ายเนาะค่ะเนาะ ได้ละค่ะพี่น้อง ก็มีอาหารหมาค่ะพี่น้อง มื้อนี้ว่าสิไปเก็บเอาขี้ม้า ก็เลยบ่ไปซ้ำดอกค่ะพี่น้อง มันบ่มีเนาะค่ะ ฝนตกใส่มันเปียกเนาะค่ะเนาะ จ้า ไปต่อกันเลยค่ะพี่น้อง นี่เลยเป็นลักษณะป่าอยู่ใกล้ๆบ้านเนาะค่ะ บ่ได้ไปไกลค่ะพี่น้องเนาะค่ะ ไปจ้า จ้าพี่น้องก็มีพี่น้องหลายๆท่านเนาะค่ะเนาะที่ถามว่าชากาบ่อันจังซี่แม่นชากาบ่อันนี้บ่แม่นชากาเด้อค่ะพี่น้องเด้ออันนี้คือตาไม้เบิกเนาะค่ะพี่น้องอันนี้บ่แม่นชากาเนาะค่ะพี่น้องหลายๆท่านที่ตามหาชากาเนาะค่ะเห็ด เป็นเห็ดชนิดหนึ่งเนาะค่ะเป็นเห็ดชากาชนิดหนึ่งเนาะค่ะแต่ว่าอันนี้บ่แม่นเนาะค่ะเนาะ ทางยาวบ่ค่อยมีต้นเบิกเนาะค่ะ กะ หาเห็ดชากายากแหน่จักหน่อยเนาะค่ะพี่น้องอันนี้บ่แม่นเห็ดชากาเนาะค่ะพี่น้องอันนี้คือตาไม้เนาะค่ะเนาะมีพี่น้องหลายๆท่านเนาะค่ะที่สอบถามมาเนาะค่ะว่าอันนี้แม่นชากาบ่ถ่ายลงเฟซเนาะค่ะเนาะอันนี้บ่แม่นเนาะค่ะอันนี้บ่แม่นชากาเด้อค่ะเด้ออันนี้บ่แม่นเห็ดชากาอันนี้คือตาไม้เบิกเด้อเนาะค่ะพี่น้อง จ้ะไปกันต่อเลยค่ะพี่น้อง เห็ดชากาเนาะค่ะเพิ่นสิมักเกิดที่น้ำต้นเบิกสีขาวเนาะค่ะเนาะต้นเบิกสีขาวนี่ คันว่าได้เก็บชากาไปแล้วชุดหนึ่งแล้วเฮาต้องถ่าอีกประมาณ10 ปีเนาะค่ะเนาะถึงสิมีชากาชุดใหม่ให้มาเก็บเนาะค่ะหรือว่าอาจสิบ่มีเลยเนาะค่ะเนาะหรือว่าก็จนกว่าว่าต้นเบิกต้นนั้นเพิ่น ตายไปเนาะค่ะเนาะ จ้าพี่น้องคลิปนี้ก็สิซ้ำนี่ซะก่อนเนาะค่ะพี่น้องเนาะเพราะว่าแบตเตอรี่ก็สิเบิดบ่เข้าใจคือกันค่ะกับโทรศัพท์เครื่องนี้เนาะค่ะแบตเตอรี่เพิ่นบ่ค่อยทนเนาะค่ะเพิ่นถืออากาศหนาวแน่แบตเตอรี่ก็คือเบิดไปเลยแล้วก็ดับไปเลยเพราะว่าชาร์จไว้เบิดขึ้นก็ยังเบิดอยู่ค่ะพี่น้องเนาะค่ะมันอาจสิใช้งานหนักเพราะว่า กับความเย็นเนาะค่ะเนาะจ้าพ้อกันคลิปใหม่ค่ะพี่น้องพ้อกันคลิปใหม่เนาะค่ะบ๊ายบายจ้า แบล็กกี้ มาละค่ะพี่น้อง ไปค่ะพี่น้อง ชมปลาไปพังๆซ้ำแบตเบิดเนาะค่ะเนาะ จ้ะ